ดราม่าเบาๆ เป๊ก สัณณ์ชัย หลังโชว์ฉีดวัคซีนเข็มห้า โดนวิจารณ์ บางคนยังไม่ได้สักเข็ม จากกรณีที่ทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล ได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นา ถือว่าเป็นวัคซีนเข็มที่สามของเจ้าตัวหลังจากที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคทั้งสองเข็มจนครบหนึ่งเดือน โดยทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยก็ได้โพสต์รูปพร้อมระบุข้อความว่า บินมาถึงเมกาเมื่อคืน นอนยังไม่ทันอิ่มพ่อปลุกไปเล่นโมเดอร์นาเข็มแรก หลังจากได้ซิโนแวคสองเข็มมาเดือนหนึ่งแล้ว ไว้จะเล่าให้ฟังว่ามีอาการอะไรไหม อีกทั้งเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยก็ได้เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ครบหนึ่งเดือนพอดีจากโมเดอร์นาเข็มแรก มาวันนี้ฉีดเข็มที่สองหลังจากที่ได้ซิโนแวคจากเมืองไทยมาแล้วสองเข็ม มีหลายคนมากที่ถามเข้ามาว่าจากซิโนแวคสองเข็มมาโมเดอร์นามีอาการอะไรไหม ส่วนตัวเองไม่มีอาการอะไรนะครับ ส่วนโมเดอร์นาเข็มที่สองวันนี้รู้สึกอ่อนเพลียนิดหน่อย เดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะมารายงานให้ทราบว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมเพราะมีหลายคนลงทะเบียนรอฉีดอยู่ ผมเองก็เหลือปอดอยู่ข้างเดียว เลยจำเป็นจะต้องรีบฉีดให้ครบโดสก่อนตามกำหนดคำแนะนำของคุณหมอ ส่วนทางอเมริกาเองก็เริ่มเข้มงวดขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากมีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามา ขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัยนะครับ และล่าสุดก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยนั้นยังไม่หยุดอยู่แค่เข็มที่สี่ เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ต่อเข็มที่ห้า ซึ่งก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยก็ได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความว่า บูสเตอร์เข็มที่ห้า เอาแม่งทุกยี่ห้อจะตายไหมคอยติดตามซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเกิดดราม่าเบาๆขึ้นเมื่อชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของเป๊ก สัณณ์ชัย โดยได้คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิ ทำไมฉีดเยอะจังเลยคะ ห้าเข็มภายในกี่เดือนคะ ป๊าดพี่เป๊ก ห้าเข็มจริงๆเหรอคะ เข็มแรกหนูยังรออยู่เลยค่ะ ไม่เรียกสักที เปิ้ลรวยอ่ะเนอะ หันมามองที่ข่อย ไม่เกินโอเวอร์โดสใช่ไหม ไม่กี่เดือนห้าเข็มพี่ไปห้าเข็มแล้วน้องยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยจ้า และอีกมากมาย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ